ไม่ใช่ เอาด้วยเหรอ โอเค อันนี้ตัวอะไร
ตัวพี
ตัว Q อยู่ไหนนะ
ไม่ใช่ E
โอเค เก่งจังเลยอ่ะ ตัวอะไร
จ๋า
ตัว R ตัวอะไร
ตัว L
อ้าวไม่ใช่ L อยู่ไหน ขึ้นไปอีก L อยู่ใกล้ๆตัว Q หน่น <laughs> โอ้เห็นไหม ตัวอะไร
ตัว J
ตัว J
เอาก่อน
เอาวางไว้ก่อนเอาตัวนี้อ่ะอันนี้ตัวอะไร
ตัว J
ไหวตัวอะไร
ตัว D
ตัว D เก่งมาก ตัวอะไร
ตัว V
ตัว V
V
ตัวอะไร
ตัว N
หือ
ตัว N
ตัวอะไร
ตัว N
ตัว Z
ไม่ใช่
ค่ะตัว Z ค่ะ
หายาก
ตัว N
ก็คือกันเนาะ
ได้ยัง ถ้าไม่ได้ก็สลับด้าน กลับหัว เก่งค่ะ ตัวสุดท้ายตัวอะไร
ตัว J
ตัวอะไรนะ
ตัว J
เก่งมาก ตัว J มีเสียงหนึ่งด้วย ตัว O ไปไหนลูกแม่ก็หาไม่เจอ ตัว O ใครเอาไปเล่นไหนนี่ อ๋อเจอแล้วใช่ นี่ไง เจออยู่โต๊ะป๊าป๊า